สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยจะมาสรุปนักแสดงสังกัดช่อง7ในปี 2565 ที่ไม่ต่อสัญญาแล้วผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระ ซึ่งแม่อ้อยก็รวบรวมมาได้ 13 คนค่ะ และในปีนี้จะมีใครกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ช่วงต้นปีก่อนเลยแล้วกันค่ะธีร์วณิชนันทธาดาค่ะสำหรับธีร์นะคะเริ่มเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสังกัดช่อง7เมื่อปี 2552 เริ่มมีผลงานเรื่องแรกในละครเรื่องศึกวันชูใจค่ะแล้วก็รับเชิญในละครแม่หญิงแล้วก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะรวมมากกว่า 30 เรื่องด้วยกันค่ะอยู่กับทางช่องมารวม 13 ปีค่ะและนอกจากนี้นะคะธีร์ก็ยังมีผลงานไว้กับทางช่อง7อีก 2 เรื่องซึ่งก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำและเราน่าจะได้ชมกันในปีหน้าเพื่อให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันก็คือละครเรื่องหงส์ในกรงกาแล้วก็แผนลวงบ่วงมารยาค่ะ สาวคนต่อไปค่ะลิตาพัชร์ลิตาค่ะเริ่มเป็นนักแสดงสังกัดช่อง7เมื่อปี 2560 ซึ่งก็หมดสัญญาและขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระอีกคนในปีนี้ค่ะรวมอยู่กับทางช่องมา 5 ปีและผลงานเรื่องล่าสุดที่มีกับทางช่อง7ก็คือละครเรื่องสาวใช้เดลิเวอรี่ค่ะซึ่งคาดว่าปีหน้าเราน่าจะได้ชมกันค่ะ สาวคนต่อไปค่ะมินนี่ภัณฑิราค่ะสาวน้อยในตาคมอายุเพียง 22 ปีเท่านั้นค่ะอยู่กับทางช่องมา 5 ปีกับผลงานเรื่องล่าสุดที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะในบทของฝนแก้วคู่กับจินจินะซึ่งกำลังออกอากาศทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6:45 น.ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะใจบัวฮิดดิ้งค่ะก็เป็นอีกคนนะคะที่ขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระตั้งแต่ช่วงต้นปีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับละครเรื่องสุดท้ายก็คือละครเรื่องแม่เบี้ยซึ่งก็กำลังนำมารีรันให้เราได้ชมกันอีกครั้งทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 20:00 นค่ะแฟนละครสาวใจบัวก็ติดตามชมกันให้หายคิดถึงกันได้ค่ะ สาวคนต่อไปค่ะที่ไม่ได้ต่อสัญญาและขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเช่นกันค่ะก็คือเกรซบุศรินทร์ค่ะสาวสวยดีกรีรองอันดับ1มิสทีนไทยแลนด์ปี 2015 สำหรับละครเรื่องล่าสุดที่จบไปเมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็คือละครเรื่องปางเสน่หาและก็เรื่องคุ้งเสน่หาค่ะ เรามาดูฝั่งหนุ่มๆกันบ้างค่ะนัทอติรุธค่ะ นัทก็ถือว่าอยู่กับทางช่องมาอย่างยาวนานจนจะเป็นโลโก้ของช่องพอๆกับเวียเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเข้าวงการมาพร้อมๆกันแล้วก็เล่นละครเรื่องแรกด้วยกันก็คือละครเรื่องพลิกดินสู่ดาวในปี 2549 ค่ะเล่นเป็นเพื่อนกันจนล่าสุดเมื่อต้นปีก่อนตัดสินใจผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระกับละครเรื่องสุดท้ายที่มีกับทางช่องก็คือเรื่องกรงน้ำผึ้งก็ยังเล่นเป็นเพื่อนกับเวียเช่นเดียวกันค่ะคนต่อไปค่ะอ้น ณศรันย์ค่ะหรือที่เราคุ้นหูกันก็คืออ้นเดอะสตาร์ค่ะก็เป็นหนุ่มอีกคนนะคะที่หมดสัญญาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาและผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระกับผลงานที่ฝากไว้เมื่อต้นปีและก็กลางปีที่ผ่านมาก็คือหุบพญาเสือและคุ้งเสน่หาค่ะ คนต่อไปค่ะอั๋นอัครพรรฒค่ะก็เป็นนักแสดงอีกคนของทางช่อง7นะคะที่อยู่กับทางช่องมา13ปีค่ะมีผลงานกับทางช่องมากกว่า30เรื่องและตอนนี้ก็หมดสัญญาและขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระโดยละครเรื่องล่าสุดค่ะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องรักซ่อนรถที่คาดว่าปีหน้าเราน่าจะได้ชมกันค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะที่ยิ้มที่สาวๆใจละลายไปตามกันเลยค่ะก็คือหนุ่มเกรท สพลค่ะที่สิ้นสุดสัญญาแล้วก็ขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระและสำหรับละครเรื่องส่งท้ายกับทางช่อง7เมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็คือละครเรื่องเสาห้าแล้วก็กรงน้ำผึ้งค่ะ หนุ่มคนต่อไปค่ะแบงค์อาทิตย์ค่ะก็เป็นพระเอกของทางช่อง7นะคะที่ณตอนนี้ขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระเรียบร้อยแล้วหลังจากหมดสัญญาและสำหรับละครเรื่องล่าสุดที่จบไปก็คือละครเรื่องป้อมปางบันค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องรักในรอยลวงคู่กับแอนนากรึกส์ค่ะแฟนๆละครก็รอติดตามชมกันได้ค่ะปีหน้าเราคงจะได้ชมกันค่ะ มาดูฝั่งสาวสวยกันบ้างค่ะสำหรับนางเอกสาวที่หมดสัญญาและขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระอีกคนนะคะก็คือแพรวเฌอมาวีร์ค่ะสำหรับสาวแพรวนะคะที่มีผลงานที่เพิ่งลาจอไปเมื่อไม่นานมานี้ก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสาปค่ะที่เป็นนางเอกคู่กับอ๋อมอรรคพันธ์แล้วก็บิ๊กเอ็มค่ะเนื่องจากว่าออมป่วยและบิ๊กเอ็มก็มารับบทบาทต่อเนื่องในสัปดาห์สุดท้ายนั่นเองค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเย็นก่อนข่าวเรื่องสาวใช้เดลิเวอรี่คู่กับเมฆจุติค่ะ มาถึงสาวคนต่อไปค่ะที่เป็นนางเอกของช่องมาอย่างยาวนานเรียกได้ว่าเป็นโลโก้ของช่องอีกคนก็ว่าได้นะคะอย่างสาวทับทิมอัญรินทร์ค่ะที่อยู่กับทางช่อง7มา13ปีมีผลงานมากกว่า30เรื่องค่ะและสำหรับผลงานเรื่องสุดท้ายที่มีกับทางช่อง7ก็คือละครเรื่องเสาห้าค่ะ มาถึงสาวสวยคนนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นโลโก้แห่งนางร้ายเลยก็ว่าได้นั่นก็คือโมอมีนาค่ะที่ผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระกับผลงานเรื่องสุดท้ายเมื่อกลางปีที่ผ่านมาก็คือละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ค่ะและสำหรับใครที่ยังคิดถึงสาวโมก็ติดตามชมละครที่กำลัง rerun ให้ชมกันอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องแม่เบี้ยที่ rerun ทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 20:00 นกันได้ค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นสรุปในปี 2565 ที่นักแสดงสังกัดช่อง 7 ที่ขอผันตนเองเป็นนักแสดงอิสระซึ่งแม่อ้อยก็รวบรวมมาอัปเดตให้ฟังกันในครั้งนี้ค่ะ หากว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องไปอย่างไรแม่อ้อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันค่ะชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะคุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ